บอ่ะกูเจ็บ มันเจ็บมาก
ได้เลยครับท่าน ข้าจะตามตุดท่าน
คุณเวอร์ซาเช่ครับ
ครับพี่ชาย
เรามีเรื่องต้องคุยกันครับ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ปะลองรถไหม
คืออย่างนี้ครับ
มีเรื่อง
ว่าไปครับพี่ชาย
ผมอ่ะ
เดินครับพี่ไบค์
พี่ไบค์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับ
พอดีวันเนี้ย
มานี่หน่อยพี่
ผมไปออกกำลังกายมา
ว่า
อย่าบอกนะไอ้ไบค์
มาคุย
ไอ้ไบค์อย่าบอกนะว่าไบค์
หลังจากนั้นอะเหงื่อผมออก
พี่ชายครับ
ผมก็เลยได้ใช้ห้องน้ำสาธารณะตรงนี้ ผมกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงเส้นถนนกรีนเวย์แลนเขียวครับ
ครับผม
ผู้หญิงสองคนเนี้ยชนผม ใช่ครับชนแบบแรงมากชนแบบ ดังตึ้มขาผมเป็นอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
คนผมสีส้มกับสีฟ้าเมื่อกี้ใช่ไหม
เจ็บครับ เจ็บตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่
คุณท็อปขาเจ็บเลยเหรอครับ
เจ็บครับผมบอกว่า
ขออนุญาตฟังความสองฝั่งนะคะเนี่ย
กรุณาฟังแก๊งตัวเองด้วยครับแล้ว มีความ ในใจจะบอก
ตอนนี้ศาลยังไม่อนุญาตให้ฝั่งเวอร์ซาเช่พูดนะครับให้ฝั่งอีเฟกพูดได้จบก่อนครับ
คุณกลับไปฝั่งตัวเองครับคุณกลับไปเดี๋ยวยืนคนละฝั่ง
แล้วทีเนี้ย
ไม่ครับตอนนี้ผมเป็น
ผมก็แค่เขาอ่ะจะชดใช้ค่าเสียหายซึ่งผมมาบอกผมไม่เอาเลยผมขอแค่อย่างเดียว ผมขอแค่ว่า
พยานฝั่งเวอร์ซาเช่เงียบแป๊บนึง
ไม่ใช่เหรอคะ
คุณบอกจะเอาค่าเสียหายไม่ใช่เหรอครับ
คุณหมอ
มีหมอเป็นพยาน
ให้เรานวดให้ไม่ใช่เหรอ
ผมขอแค่ว่าเนี่ยช่วยนวดขาให้ผมหน่อยสองคนเนี้ยแค่นั้นเองครับ แค่นั้นเลยจริงๆ
ฮัลโหลพี่แคทอันนี้วิปเปอร์นะเดี๋ยวตอนพี่นวดให้เขาอ่ะพี่รูดแหวนเขามาด้วยนะน่าจะขายได้อยู่พี่ วิปเปอร์นะ
โอเคเขาไม่ได้ยินหรอกเขาหูหนวก
เขาไม่น่าได้ยินพี่
ถ้าทางเวอร์จะสะดวกไหมครับถ้าเกิดผมจะขอยืมผู้หญิงสองคนนี้เข้ามาในพุ่มสักแป๊บนึง
อะไรนะพี่
เบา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 อย่าคนนี้
ลูกมึงเหรอ
ถ้าหัวฟ้าเนี่ย เอาไปได้เลยเต็มที่แต่
อย่า
หัวส้มไม่ได้จริง
อย่า
อย่า
อ๋อหัวส้ม
ผมขอผู้ชายไปด้วยได้ไหมครับเข้าไป
นี่ครับหัวขาวเลยครับ
นี่เลยครับหัวเขียวเลยครับพี่หัวเขียวชอบเลยครับ
ได้
พี่หัวเขียวเลยครับพี่
นี่เลยขอ
ไปพุ่มเหรอครับ มันเจ็บไหมครับอุ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยอย่างเหลือนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเหลือนจัด ว่าไงครับคุณจะรับผิดชอบไหมครับคุณแคท
ไม่ได้ทำเขาเป็นคนขับรถมาขวางหนูเอง เขาขับรถมาขวางทางหนูไม่ให้ออกหนูมามองมาแต่ไกลเลยเขาจอดรถรอเพื่อให้หนูถอยออกแล้วเขาขับเข้ามาชน
น้องๆเอง
ฟ้า
ผมจะยอม
พี่ใบออกคือนี่ประโยชน์ที่พี่ใบจะพูดใช่ไหม
อ่ะเอางี้ดีกว่า
เชื่อใคร
ศาลตัดสินเอา
ไอ้เจ้าโอ้โห
เดี๋ยวมันไปเต้นเอฟเฟกต์ก่อน
เลือกศาลได้
จากที่ฟังความทั้งสองฝ่ายมานะครับ ศาลตัดสินได้ว่า เอางี้เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บนึงนะครับสันขอคุย
คือสองคนเนี้ยต้องรีบชดใช้ให้ผมครับก่อนที่เมียผมจะมาถ้าเมียผมมาแล้วมันจะไม่ได้ชดใช้กันแล้ว
อ๋อก็คือฝั่งของรีเฟกจะบอกว่าเมียเผลอแล้วเจอกันใช่ไหมครับพี่
แต่หนูไม่สามารถนวดให้ได้เพราะแฟนหนูยืนอยู่นั่นนะครับ
อ๋อมีแฟนแล้วอีกโอ้ไปไกลๆเลย
เดี๋ยวผมจะทำการปิดปากแฟนให้ก่อน
ตอนแรกพี่
เอางี้ครับ
พี่เขาบอกตอนแรกเขาบอกว่า
ถ้าเรานวดได้พี่ไม่ได้อะ เรานวดให้แฟนเราแต่พี่ขอดูได้ไหม
ไม่ เคสตามสูตรไงเขาไม่ได้ยินพี่ก็จังหวะนวดก็ดึงแหวนออกมาสักวงนึง
ไม่เราจะไม่เอาคนมีแฟนแต่ว่านั่นแหละนวดเราไปนวดให้แฟนไปเดี๋ยวพี่ขอยืนดู
แต่หัวส้มนี่โสดนะ
หัวส้มโสดค่ะ
ใช่จ้ะครับคนนี้โสดพี่ออกไปเลยเดี๋ยวผมคุยให้ก็ได้
ป๊า
ฮะ เป็นไงบ้างครับ story สนุกไหมเล่นกับฮาร์ด
ถือว่าดีครับดี
โอ้โหเบอร์ service
แต่ผมว่าตอนเล่นกับรีเฟกหนุกกว่านะอันนี้สำหรับผม
ฮัลโหลพี่เดี๋ยวนี้
ใช่ผมว่าเล่นกับ IF มันกว่าถ้าพูดถึงเรื่องไฟอะ
ฮาร์ดแผนเขาดีครับหลังเที่ยงคืนจะไม่เจอ
จะไม่พูดอย่างนี้ล่ะ
ไม่ก็มันจริงอ่ะไม่งั้นก็จบตั้งแต่วันแรกวันที่สองเรา
ได้เซตมาแบบ สุดยอดมากพี่
ก็อยากถามครับว่าที่นู่นเขาเป็นอย่างนี้ไหมว่าเขาหนีแบบออกเมืองไหมครับ
จากประวัติของเขาอะประวัติแก๊งเขาอะเขาเคยเป็นแก๊งใหญ่ ใหญ่มาก่อน
พอทราบครับเพราะว่าตอนนั้นไปฟาร์มอยู่ตอนที่ปิดหลุมปูนอะไรเงี้ยผมไปอยู่
ใช่ใช่แล้วเขาแก๊งเขาก็เหมือนกับว่าเขาพักแก๊งกันไปครับพอกลับมาอีกทีเขาก็ตามไม่ทันละก็เลยไม่ค่อยได้เห็นฝีไม้ลายมือเขาเท่าไหร่ แต่เขาหายเหรอหลังเที่ยงคืนเขาหายเหรออันนี้ผมไม่ได้ตามดู
ใช่ครับใช่
เขาปล่อยหลุดเลยครับถ้าหลุดก็ปล่อยหลุดเลย
ก็คือพวกเคสเทคสองก็คือเขาก็ปล่อยเลยครับก็คือปล่อยพวกผมอุ้มเล่นกับตลออย่างเดียว ก็เลยเหมือน story นี้พวกผมเล่นแต่กับตลอครับถ้าพูดตรงๆเสียของกับตลอซะส่วนใหญ่
ชินนะดิเล่นกับพวกผมยันตีสี่อะดิ ชอบอะดิมันนะดิ
ใช่ครับใช่เล่นกับรีเฟกมันแบบได้ยาวๆไงพวกผมแบบว่ามันสนุกกว่าถ้าพูดถึงนะ มันได้ตีกันแบบตีกันจริงๆอะครับถ้าพูดถึงในภาพรวมนะสำหรับผม
ไว้ก่อนเลย
อะไรผมไฟแรกเสร็จผมก็ตอมอนอนแล้ว
พี่ขวง
หาทำละควง
แต่ว่าตอนนี้มีแผนจะต่อใครไหมเนี่ยเวอร์ผมถามจริง
น่าจะต่อแก๊งเดิมไหม
ยัง
รีเฟกเหรอ
ไม่ใช่
<coughs>
ยังครับว่าเดี๋ยวน่าจะ เอาในเมืองให้มันหมดครับ
ใช่ครับใช่ตอนนี้น่าจะ
ก็คือเอาจากฝั่ง
อ๋อก็คือแบบไล่ก็คือทาง New World ก็ไล่ทาง ADK ทาง ADK ก็ไล่ทาง New World ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับมันจะไล่ให้มันหมด
อันนี้เหลือใครอ่ะเหลือใครอ่ะเอ้ยเหลือใครยังไม่เล่น เอ็กเจนหรอ
สกอตด้วยหรือเปล่า
สกอตใช่
อุ้ยแต่คู่เนี้ยผมอยากดูสกอตกับเวอร์ซาเช่อะ
อื้อหือ
อันนี้ผมพูดจริง หน้ามันที่สุดแล้ว
เคย
เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดสกอต
ไปซื้อแล้วครับเคยไปซื้อแล้ว
อันนั้นสกอตเลดี้ไอ้ควง
โอ้ย
จริงเพราะว่า
เคยปวดหัวกับมันบ้างไหม
สกอตนี่เป็น ผมมองว่าเขาเล่นเล่นด้วยก็สนุกอ่ะผมเล่นกับเขามา3-4 story ละก็สนุกอยู่นะเขาก็อยู่ยาวอ่ะ
ผมเห็นเขาสู้กับวิเชอร์ได้ก็โอเคอยู่นะน่าจะเก่ง
โอ้ย
หรือไม่รู้นะผมไม่พูดดีกว่า
เว้ ยผมมองว่าพวกคุณก็ ผมไม่รู้นะว่าเซตก่อนพวกคุณเป็นยังไงอ่ะ แต่เซตนี้ของพวกคุณอ่ะ ถ้าให้ตบวิเชอร์อ่ะกระจุย
ถูกครับ
แต่ก็พอพูดก็หาว่าผมอวยอีกอ่ะผมเล่นมาด้วยแล้วทั้งสองแก๊งครับ ผมเล่นกับทั้งเวอร์มาแล้วเล่นกับทั้งวิเชอร์มาแล้ว ผมพูดตรงๆว่า fight เวอร์คือเวอร์มันเป็นแก๊งที่มีการพัฒนาเร็วครับ อันนี้ผมพูดได้ไหมเรื่องข้างนอก
ได้ครับ
ได้ครับได้
ผมตอนตีกับฮาร์ดอะผมมีเข้าไปติดตามดูอยู่นะ จากที่ว่าตอนคุณเล่นกับผมอันนั้นอาจจะเป็นผลที่ว่าพวกคุณไม่ค่อยมีวอลด้วย แต่พอผมเห็นคุณอุ้มฮาร์ดอะไอพวกหมัดสองพวก service หลัง fight อะหลัง team fight อะผมมองว่าพวกคุณกระโดดจากตอนเล่นกับผมเลยนะเหมือนไม่เหมือนตอนเล่นกับผมเลย กลายเป็นเก่งไปเฉยเลย ผมเลยบอกตรงว่าถ้าเกิดคุณตบไปเล่นกับวิเชอร์อะเซตอื่นผมไม่รู้ครับแต่เซตนี้ผมว่าชิล
เท่าที่พี่ดูมานี้เขาด่าผมในวอลเยอะไหมผมไม่มีวอลฟังเขาเนี่ย
ไม่ผมดูฝั่งคุณผมไม่รู้ อ๋อ
ไม่ต้องฟังในวอลหรอกในข้างนอกเขาก็ด่ามึงควง
ตอนเนี้ย
กูจะด่ามึงด้วย
อยากด่าเหมือนกันเว้ย
อ๋อไม่
ยังไม่เคลียร์นะ
แก๊งไหนวะที่เราดูที่ว่า อ๋อ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งมั้งใช่ไหมที่เหมือนกับว่า คุณโคอี้เขาสั่งอะไรสักอย่างสั่งให้ออก ไม่ต้องตีตำรวจแต่ว่าพวกคุณฝืนตีกันมั้งไม่รู้ของวันไหน ผมดูอยู่
เมื่อวานนะเมื่อวาน
น่าจะเมื่อวานแหละครับทางนั้น
ใช่ คือถ้าในมุมของผมอะเวอร์ก็เป็นแก๊งที่มีประสบการณ์มาก อาจจะมากกว่ารีเฟกด้วยซ้ำแต่ว่าวิธีการเล่นมันต่างกันครับถ้าเป็นเด็กผมอะผมจะพูดกับน้องๆเสมอว่า ถ้าเราเลือกให้ใครเป็นคนสั่ง fight หรือว่าสั่งแผนไปแล้วอะไม่ว่าจะถูกจะผิดอะก็ให้ทำตามครับ เพราะว่าต่อให้คนที่สั่งผิดก็ตามอะแต่ถ้าเกิด30คน40คนพร้อมใจทำตามในสิ่งที่ผิดนั้นอะมันจะกลายเป็นถูกเอง มันจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมเห็นเหมือนคุณเสียงคุณโคอี้สั่ง แต่ว่ามันมีคนฝืน พอฝืนปุ๊บมันเลย มันเหมือนมันเป็นการนัววอเฉยๆครับ แต่ผมว่าเก่งนะ ผมว่าเก่ง ถ้าเล่นกับวิเชอร์อะผมว่าสบายเซตนี้นะครับเซตก่อนผมไม่รู้ว่าพวกคุณเก่งขนาดไหนแต่เซตเนี้ยสบายจริง
ตีวอลชุด
แต่ว่าผมอยากเห็นเวอร์กับสกอตเนาะไอบู
ใช่ครับพี่
น่าจะ
มัน
เลยอะ เพราะว่าแก๊งเวอร์ซาเช่กับแก๊งสกอตมันมีความคล้ายๆกันนะครับของสกอตเองเขาจะมี กูนนำแล้วก็พลอยสายนำ ของเวอร์ก็มี คุณนิวเอ็กนำแล้วก็โคอี้นำ มันแบบ มันคล้ายๆกันดีอะผมว่าน่าจะซัดกันแบบ สูสีอะผมว่า
พี่นโมลงมามีใครลืมเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ลงมาฟัง
ไม่เป็นไร
ตกใจ
แต่นั่นแหละครับตอนนี้เมียผมยังไม่อยู่ก็รีบมานวดให้พี่หน่อยนะคะได้ไหม
ไอ้วายอย่าลืมไปนวดนะเพื่อน
อะไรนะคะ
พี่หนูมีตัวแทนน้องหนู คนหัวเขียวๆใส่หมวกคนนี้ค่ะ ได้ไหม
ว่าไงคะ
คนละคนเนี่ยคนนี้
พี่ RF มีแผนที่จะใส่แก๊งไหนต่อครับแต่ต้องเป็นทางนิวเวิร์แน่นอนเลย
ผมเหรอผมตอนนี้ น่าจะ ไม่มีแล้วครับ น่าจะรอ เขา
ประมูล
รอเขามาจิ้มอย่างเดียวอ่ะผมน่าจะไม่เดินไปหาใครละ
อย่างนี้ล่ะอย่างนี้ล่ะพี่สีนี้ล่ะ
อยู่นี่หนูอยู่นี่
เดี๋ยวขึ้นมา
สีเขียวเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อ MKK เหรอ
ใช่
นั่นแหละครับผมรอเขา MKK ผมว่าใจผมอะผมอยากเล่นกับทั้ง ผมมาสู้ไม่ได้หรอก MKK กับ Diamond Head อะแต่ว่าผมอยากได้ประสบการณ์ครับ
ผมว่าสู้ได้ครับหมายถึงว่า MKK นะ
ยากอะไฟเขาแข็งกว่าไฟ
เขาอุ้มแต่เรื่องอุ้มครับเขา ไม่ค่อยนะครับ
ผมอยากเล่นกับ Diamond Head มากกว่าเพราะว่าประสบการณ์ Diamond Head เขาผมชอบเรื่องหมัดสองนะครับ
อันนั้นของแท้ครับ
ใช่ใช่ถ้าเล่นกับเขาแล้ว คือผมมาแพ้เรื่องแพ้ผมไม่ติดเลยนะถ้าเล่นกับแก๊งใหญ่ๆแบบนั้นนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอแพ้ปุ๊บ ผมแก๊งผมมันดีอยู่อย่างหนึ่งพอเวลามันแพ้ใครอ่ะ ผมแพ้ไฟเวอร์ผมก็เหมือนตอนผมแพ้ไฟเวอร์ผมก็จะมานั่งดูย้อนหลังกันอะว่าแพ้เพราะอะไร แพ้วิเชอร์ก็มานั่งดูแพ้อะไรก็มานั่งดูมันเลย ทำให้เราแบบแก้แผนในครั้งหน้าได้ ผมได้อยากได้แผนของ Diamond Head มากที่สุดแล้วเพราะเขาเก่งหมัดสอง แล้วเวอร์ล่ะ สีเขียวอย่างเดียวเลยเหรอ
ถ้ากูไม่ล็อกมันจะหาย
น่าจะเป็นเรื่องอนาคตครับอันนี้ไม่ชัวร์
ต้องรอดูพี่โคอีกทีครับ
ใช่ครับอยู่ที่อารมณ์เจ๊เขาครับว่าเจ๊เขาอยาก
นี่ไงไม่ใช่คุณโคอี้เหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ช่วงนี้เขาไหวทองอะครับเมนหมดพอดีเขาอารมณ์แปรปรวนด้วย
ใช่ต้าเดี๋ยวมึงโดนตบหัวนะเว้ยเพื่อน
โอ้ย
พี่แคท
ทำไม
ไปฮะไปเตรียมอาวุธไป
น้องวาย
ไปไหนครับ
เวลาของเรา
พี่อยากเล่นบัตรเปล่า
ไว้ตอนเองไปนวดเองก็บอกเลขกระเป๋าไปด้วยนะเผื่อเขาจะใจดี
พี่เหลือโพเล็กต้องไปโพเล็กแล้วก็ตีได้เลยพี่ขาดโพเล็กอย่างเดียว
ไม่น่าดีมั้งคะพี่ชาย
สวัสดีครับ
เบียร์พี่ยังไม่โอ๊ยเมียพี่มา
พี่ลิมาพอดีเลย
มาลิสวัสดีจ้า
ครับพี่ลิครับพี่
จะมาแล้วครับ